นี่คือเบื้องหลังของทีม MyMateNate นะทุกคนสุดยอดอะคือเราได้ดูว่ามืออาชีพเขาทำงานกันยังไงทุกคน
ภูเขามันอ่ะมันจะเอียงทางนี้เวลาเตะอ่ะพี่ต้องเตะเอียงทางนี้หน่อยคือมันต้องใช้ไอ้นี่ใช้ไอ้นี่
แต่ลูกผมยังยังนำหน้าของยาซินอยู่นะ
มันไม่เกี่ยว
คลิปนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังการถ่ายคลิปของช่อง MyMateNate นะทุกคนมาดูกันว่าเขาถ่ายกันยังไง
คือมมนฟกสสหรือ MyMateNate ฟุตกอล์ฟซีซั่นสอง
Gapo apa ya? Bulu duk mata nusuk.
ยาซินรู้ตัวยังว่าโดนเจอคนแรกแค่เขาปล่อยให้ยาซินอยู่ในน้ำจริงเขาเลี้ยงเขาก็เห็นตั้งแต่แรกแต่เขาเลี้ยงเขาก็เลี้ยงผมเหมือนกันแต่ผมก็แค่อยู่ในร้านอาหารเข้าใจป่ะแต่บางคนมันอยู่ในน้ำไง <laughs> โดนโดนเน็ตเล่นแล้ว
โอ้โหเบาเกิน
นี่แหละคนฉลาดใช้สมองเล่น
เออฉลาดมากครับฉลาดมาก
วันก่อนเนี่ยที่พี่เนทเขาชวนผมมาถ่ายคลิปเล่นซ่อนแอบด้วยกันนะฮะ
วันพุธ
วันพุธ
วันพุธที่จะถึง
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปเล่นฟุตกอล์ฟแล้วก็ซ่อนแอบแล้วอีกคลิปหนึ่งว่างไหม
ให้ผมชวนพี่เนทชวนผม
ใช่ ใช่มาเล่นด้วย
เอาช่องพี่เนทเหรอครับ
ใช่
จริงจริงไหมพี่
มานี่มานี่มานี่
ได้ครับ
มาได้สิ
วันวันพุธนี้ครับ
ใช่
ผมว่างเสมอเลยมีงานผมก็เคลียร์ขอบคุณมากพี่ที่ชวนผม
โอเค เออ เอานี่นี่นี่
นี่ มีกล้องพอดี
เจอฟีสในช่อง MyMateNate เร็วๆนี้
รอดูครับทุกคนตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นแฟนคลับของของเขานะฮะผมชอบดูคลิปที่เขาเล่นซ่อนแอบกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วใครจะไปคิดนะฮะว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะได้ร่วมเล่นกับเขาด้วยแล้วก็ออกช่องเขาทุกคนใช่เป็นประสบการณ์ที่ว้าวมากๆสำหรับผมนะผมก็เลยยินดีมากๆที่จะมาร่วมด้วยวันนี้นะฮะทุกคนใช่แล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมก็จะถ่ายเป็นเบื้องหลังเก็บไว้ดูด้วยนะฮะเอาไว้แบบให้ทุกคนได้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยเบื้องหลังการถ่ายคลิปของมันเป็นอย่างนี้นะแล้วเขามีความมืออาชีพแค่ไหนอะไรเงี้ยก็มาดูกันนะครับทุกคนใช่คือเขามีความมืออาชีพมากๆนะเดี๋ยวให้ดูนะเขาส่งมาในไลน์คือเขาบอกแล้วชัดเจนว่ามีใครมาถ่ายบ้างรายละเอียดต่างๆของคอนเทนต์นะทุกคนนะอย่างเช่นเนี่ยชื่อคลิปเนี่ยทุกคนเขาเขาเขาพิมพ์มาแล้วอ่ะคือแบบเขาคิดไว้แล้วอ่ะทุกคนใช่มีทั้ง location แล้วก็มีนักแสดงก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าคนทุกคนมีใครบ้างก็ตามรายชื่อทุกคนผมยังไม่บอกแล้วกันนะรอดูคลิปแล้วกันว่าจะมีใครบ้างแล้วก็มีเวลานัดออกเดินทางถึง location สิ่งแรกจะทำอะไรตารางการถ่ายแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าถ่ายอะไรสิบโมงเช้าถ่ายอะไรสิบเอ็ด เจ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงเช้าถ่ายอะไรคือเขามีตารางมีแผนที่ชัดเจนนะมีเรื่องของชุดชัดเจนอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ prop ต่างๆต้องใช้อะไรบ้างเนี่ยคือเขาชัดเจนมากๆทุกคนนะใช่สุดยอดมากคือเขาทำเป็นระบบโคตรดีทุกคนนะอันนี้คือผมก็ได้มาเรียนรู้จากเขาไงมาดูว่ามืออาชีพเขาทำกันยังไงเผื่อจะมาปรับใช้กับช่องตัวเองได้ในอนาคตอะไรอย่างนี้นะสุดยอดมากนะผมไม่คิดเลยว่าหนึ่งคอนเทนต์เขาจะต้องมีแบบอะไรขนาดนี้ด้วยปกติผมก็แค่หยิบกล้องมาถ่ายแต่นี่คือเขาแบบวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนเราจะมาถึงแล้วทุกคนนี่ไงรถสวัสดีครับพี่เนทสายหน่อยนะครับ นี่ สุดยอดทุกคนสตูพี่เนท นะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เจยาซีหน่อยยาซีน่าจะมาแล้วสลามอะลัยกุม
ทำไมมาสายวะอ่ะเห็นไหมพี่นายเห็นไหมได้ยินเขาพูดอะไรคุณเสิร์ฟเลยกู พี่ทำไมมาสาย
ผมไม่ได้มาสายผมอยู่นี่นาน
โอ้
เมื่อกี้เดินมาหายาซีนนั่นตั้งนานเลย
ผมเนี่ยเปิดประตูโกดังเลย
ไม่ใช่นั่งคันไหน
โอ้คีโม
ปลุกปลุกพี่เพียวเลยตะเกีย
คีโม
มีกุญแจด้วยเหรอ
โอ้ยเราถามพี่เขาผมยกฟุตบอลเข้ารถด้วย
ใคร
โอ้
ผมเนี่ย
มามาเตี้ยอะไร ถามจริงมาเตี้ยอะไร
Lima lima empat puluh sampai
เงาเลย
Lima tengah lima empat puluh.
จริงๆเผื่อเวลาแล้วออกมาครึ่งทางโอ้เสียดายยาซินทำ YouTube อีกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวlepas idol league di negeri luar.
อ๋อ
Beli klong beli klong untuk nak pergi negeri luar.
นั่นแหละไม่ได้ลงคลิปหลายหลายเดือนไงแต่ว่าเห็นว่าซื้อกล้องแสดงว่าจะกลับมาแล้ว
Tunggu dulu.
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังจังหวัดนครปฐมนะฮะไปที่สนามกอล์ฟเพื่อที่จะเล่นฟุตกอล์ฟเล่นอะไรต่างๆนานาทุกคนนะก็รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ผมขอปิดก่อน
Gapo apa ya? Bulu duk mata nusuk.
<laughs>
Yalah.
ดีๆมียาซีนมาด้วยไม่งั้นเราเหงาเลยนะคนบ้านเดียวกัน
มาจริงๆเขาบอกเขาจะมาเล่นตั้งแต่วันพุธแล้ว แล้วก็เคลื่อนเลื่อน
อ่าเลื่อนเลื่อนใช่
ทางสนามขอเลื่อน อาจจะมีติดภารกิจบางอย่าง
มันพุธที่แล้วนี่พุธนี้
ใช่ก็ก็เลื่อนมาพุธนี้
เลื่อนมาอาทิตย์หนึ่ง
เชิญพวกเรามาร่วมถ่ายคลิป ผมก็บินมาจากใต้เลยพันกิโล โอ้โห หลับไม่บริการเลย โอ้โห ไม่ไม่ไม่คน
ไปหมดเลย
อืม
เอฟก็ไป
ตายแล้ว ตายแล้ว ตายไม่เนตายแล้ว
เคยเคยดูคลิปเขาเล่นซ่อนแอบปะ
<laughs> เด็กแถวบ้านเล่นตั้งแต่อนุบาลสามเลยจะสั่งสอนหน่อยว่าของจริงเล่นยังไงซ่อนแอบ
มันมั่นใจใช่ไหม
มั่นใจ
เออมาดูกัน แต่ตอนนี้หลับ แล้วเราเรามาผิดทางเหรอครับพี่
คือเรา
อ่าโอเคงั้นมาเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เข้ามาในทุ่งนายาซินยาซินเป็นคนชี้ทางอ่ะ
ถอยยาวนะ
โอ้ยเราก็ตาม Google Map
ถอยยาว
ไม่รู้สึกผิดว่ะ โอ้
ไม่ง่ายด้วยนะจ๊ะ
ยาซินพามาไหนนี่
โอ
ยาซีนบอกว่าพามาเจอคนคนดักปลา
้
เนี่ยสสนาม
หมอ
ชิบหายแล้ว
กอล์ฟ
เฮ้ยทำไมทางมันเล็กจังวะ ไปได้เหรอ
มันไม่ใช่ทางไง
เออ
มันมันไม่ใช่ทางจอดรถ
มันไม่ใช่ทาง
แต่ว่ามันมีมันจะมีรถผ่านอยู่
อันเนี้ยมันมีอ่ะมันมีมันมีร่องรถขับอ่ะ
อ่าน่าจะไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวที่มา
แต่ไม่รู้ว่ารถคันไหน
ไม่เป็นรถชาวนาเขาเนี่ย
เออ
ยาซีนเอ้ยยาซีน <laughs> เขาบอกว่าเขาไปรอบโลกมาแล้วแค่นี้ก็ไม่หลงหรอก <laughs> เสียชื่อมาเลยยาซีน
ไม่ไม่ไม่ Google Map ประเทศไทยโอ้โห
<laughs>
ไม่
ว่าแล้วตั้งแต่ไปสนามบอลแล้วยาซีนแม่งไปทางแปลกเหรอ
เออวันก่อนอะ
อะไรอ่ะยาซีนอ่ะ
ไม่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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
ว่าแล้วตั้งแต่ไปสนามบอลแล้วยาซีนไปสนามแปลกเหรอ
ยา ซีนทำให้เราลงนะครับดู
iPad iPad ด้านหน้านี่มันก็ชี้เหมือนกัน iPad ด้านหน้านี้มันก็ชี้เหมือนกัน
เราอยู่บนพนมดิน เราไม่ต้องมานี้ครับเรา
โอ้
แล้วหลุมโคตรอันตรายอ่ะ
ต้องอยู่นู่น แล้วยาซีนพูดว่าอะไรเชื่อผมเหอะเชื่อผมเหอะ
ไปรอบโลกแล้ว
สรุปสรุปเชื่อได้ไหม
เดี๋ยวผมหลับแป๊บนึง
เอ
ไปต่างประเทศคนเดียวจริงวะเนี่ย มีคนตามให้
กูตากูยากตัว
และถนนแม่งน้อยลงน้อยลงน้อยลง
กูก็กลัวตึกเหมือนกัน ทางโคตรเล็กเลยอะทุกคนดู
มันมีทาง
จะไป
ยาซีนเห็นสนามกอล์ฟแล้วไง
อ่านี่ไง เห็นแล้วเห็นแล้วสนามกอล์ฟเนี่ย
นี่ไง
อ่ะ ยาซินลงมาเป็นชอบยาซิน นู่นยาซินยาซินยาซินไปถามพี่เขา <laughs> คือพี่เขาบอกว่ามันไม่มีทางออกแล้วก็คือเราต้องวนทุ่งนาเนี่ยแล้วก็ออกทางเดิมที่เราเข้ามา คือถ้าเราจะไปไม่ได้เราก็ต้องถอยรถอะถอยจนไปถึงทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้นี่สนามกอล์ฟสนามกอล์ฟอยู่นี่จริงๆ เห็นปะสนามกอล์ฟจริงๆนะมีธงมีอะไรเนี่ยใช่ใช่ แต่แค่เรามาเข้ามาผิดทางหน่อย คุณไปเที่ยวมารอบโลกจริงหรือเปล่าเนี่ย อะคุณ
ไอ้ที่หลงกูมาลูกูมาลู รับผิดชอบกี่ เขาบอกว่า คนไปได้ก็คือเดินไปเลยก็ถึง แต่ว่าถ้ารถยนต์ก็ต้องขับไปทางนี้เหมือนเดิมแล้วก็ไปออกทางเดิม
แล้วเราไม่จะไปได้ไหม
ฮะ
ผมก็จะติดรถเขาฝั่งนู้น
ไม่ไม่เขาบอกว่ารถผ่านได้เขาบอกแล้ว รถผ่านได้แต่สุดท้ายที่สุดก็ต้องไปออกทางเดิม แต่ว่าเขาบอกถ้าคนจะไปเลยก็ไป
ดูหน้าคนขับ
เครียดเลยยาซีนยาซีนยาซีนหนีหนีแล้วหนีแล้วเนี่ย คุณพามาที่เนี่ย
ก็คนอื่นหลับไปไง
<laughs> คนอื่นหลับไง
ไม่ได้หลับแค่หลับตาไม่ได้นอนหลับ
เขาบอกว่าไปได้ ตกไหมไม่ตก
ไอโก
Yes I go go
ของแท้
go
go everywhere
go ไปไหนเนี่ย
ผมจะไปคุยกับเจ้าของเขาให้ปักหมุดใหม่
นี่คือทางเข้าดีๆไหมทางมันก็ใหญ่ชัดเจนเนี่ยคิลเลียนก๊อฟขับระหว่างทางแล้วมันสังเกต
ดีกูดอดาดอดา
ยาซินก็เก่งอังกฤษนะทำไมไม่อ่านป้าย
พูดได้นะ
เฮ้ยถึงแล้ว ขากลับผมกลับทันที
อันนี้มาถูกกันนะ
พี่ขอโทษด้วยนะ
เอามาสองร้อยเลยหายกันผมขอแยกกันวันนี้นะ
เดี๋ยวเอาจากพี่เนตเลยสามร้อย
โอ้ให้อีกเพิ่มอีก
บางขอถ่ายรูปไปเลย
อ่ะได้ได้ครับ
พี่เมื่อกี้พี่ก๊อฟเอ่อพี่เนี่ยพี่เอ็มพาไป พี่เอ็มพาไปเลทตะเกียพาไป
ได้ครับ
ทางอื่น
ขอบคุณมากครับ นี่เปลี่ยนทีมครับทุกคน เราต้องใส่เสื้อของทีมบ้าบอลนะ เพราะว่าไม่ให้ซ้ำกันไงแต่ละคนนะ ยาซินก็ทีมอาร์ติส พี่เนทก็ทีมออลเอาสตาร์นะครับ ผมก็บ้าบอลโอเค ไม่ค่อยชินเท่าไหร่วะเสื้อสีนี้ ตอนนี้เขากำลัง brief กันอยู่นะฮะว่าแบบเล่นยังไงกติกายังไงนะ ก็ เรียบร้อยแล้ว อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นทีมงานตากล้องนะฮะกำลังเตรียมอุปกรณ์กล้องต่างๆโดรนอะไรเงี้ย ส่วนนักแสดงก็จะมาประชุมกันก่อน brief
ได้เพราะเราจะ
ตอนนี้ผมกับยาซินกำลังเล็งหาที่ซ่อนแอบ
เริ่มจาก
กำลังคิดอยู่เมื่อกี้แกบอกผมว่าแกจะปีนต้นไม้
หลุมนี้คือหลุม
คือมันมีสองเกม ก็คือหนึ่งซ่อนแอบ ซ่อนแอบแล้วเราถ่ายช่วงบ่ายส่วนช่วงเช้าอ่ะเราจะถ่ายแค่ฟุตกอล์ฟก็คือเหมือนกอล์ฟนั่นแหละแต่ใช้ใช้ขาใช้ขาในการเตะ แทนที่จะใช้ไม้อะใช้ขาในการเตะ
โอ้โหเบาเกิน
นี่แหละคนฉลาดใช้สมองเล่น
เออ ฉลาดมากครับฉลาดมาก
นี่ฟุตกอล์ฟก่อน ซ่อนแอบช่วงช่วงบ่าย
ยืดเส้นก่อนดิ
ไปไหน
กะใส่เลยแต่เดี๋ยว
แบบเตะลูกเดียวเขาเลย
ใส่เลยยืดเส้นก่อน
นี่ยาซีนเปลี่ยนทีมด้วย
โอ้โห ขนาดนี้ไปจริงเลย
นี่แล้วคนนี้ก็เปลี่ยนทีมด้วยไม่น่าเลยนี่ผมก็ยังซื่อสัตย์กับทีมของเราครับทุกคนทำไมผมไม่ทรยศเรา
โอ้ ทรยศ
ขึ้นท้ายครับ ขึ้นขึ้นกับยาซีนเดี๋ยวยาซีนพันหลงอีกไง
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงน้ำไม่ต้องลงดินพอ
นี่เขามีรถกอล์ฟให้ห้าคันนะฮะ เราจะขึ้นด้วยกันแหละเดี๋ยวยาซีนนี่จะพาลงไหม
สตาร์ทยังไงอ่ะพี่
งานเข้าแล้วทุกคนจะไปได้ไหมเนี่ย Go
ได้ไหม
F คืออะไร
มันมาได้
เฮ้ยทำเป็นขิงทำเป็นขิง ไม่จอดขวางเขาทำไมเนี่ย
ไม่มีคำว่าถอย
ผมผมเปลี่ยนคันทันไหมเนี่ย
ผมไม่มีคำว่าถอยเขาเราเรียนมาน้อยไงสะกดคำว่าถอยไม่เป็น
<laughs> นี่นะฮะเฮ้ยไป
เฮ้ยอย่าประตูนะดะเฮาก็ดมาโน่น
เฮ้ย
สงบ
ยาซีนเราจะนำทางทำไมเข้าไปก่อนสิ
พี่นิดบอกว่าอะไรไม่ต้องตามยาซีน
<laughs> พี่นิดสั่งทีมข้างหลังด้วยนะว่าไม่ต้องตามยาซีนยาซีนนำทางเหมือนรู้ว่าไปไหนนี่
อยู่ข้างนอกโดยานเลยอยู่ยังนักเต้นคนนี้บุรีนักเต้าปุ๊ลันลู่ได้เหรอ
<laughs> สองผู้เล่นออนไลน์
เออก็บ้างอีก
เขาเรียกนะ
เขาโบกมือเรียก
เขาโบกมือเรียกไอ้เซ่นะ อยู่เอ็นเลยก่อนเลยก่อนเลย
โดขนมโดนี่จานเล่นนี่ โด ก็นับเป็นโน
ดูให้ให้คันสีเขียวนำนะ
พี่ตามมาตามผมมาเลยพี่ พี่ตามมาเลย
ทางแยกนี่
นี่นี่นี่
อ่ะฝั่งไหนฝั่งไหน
นี่ Kita kena meraya tengok tengok.
อ๋อให้เขาไป
Tak tahu jalan nong. Kita scan dah tengok tengok tak ni ngai. Kita scan dah ya tunjuk poha poha ke apa.
<laughs>
Kita tahu bih yo. Eh.
ชิวนะ ปล่อยมือขับยังได้เลย <laughs> อันนี้คือบล็อกจริงๆอะ <laughs> เบื้องหลังอะเบื้องหลังจริงๆเลยอะ โอ้ มาถึงจุดแรกแล้ว จริงๆคลิปเต็มอะก็ไปดูในช่องของพี่เน็ตนะครับ
Yang tu apa ni?
พี่เขาดาราไหมครับ
พี่ใช่ดาราไหมครับก็ถาม
โอ้โหดารา
<laughs> จังหวะเมื่อกี้กล้องจับอยู่เมื่อกี้
เยอะตามไปทางนู้นไปทางนู้นเอาไม่ไม่แบบตัว อ่ะโง่หรือ
จริงเหรอว่าเขาบอกนั่นจริงเหรอ
Jalan ni jangan buat main-main ni jalan ni jatuh sungguh kuat.
ก็ถามจริงพี่ใช่ดาราไหมครับยาซินไม่ได้ยินนะว่าเขาพูดว่าอะไรแต่ยาซินแบบใช่ไปก่อนนะ <laughs> แล้วยาซินมาถามเพื่อนผมว่าเขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้ <laughs> พี่ใช่ดาราไหมครับ <laughs> แล้วสิว่าเอาแล้วกูพยักหน้าเมื่อกี้ <laughs> ดาราซะแล้ว จริงๆคลิปคลิปเต็มก็ต้องไปดูที่ช่อง MyMateNate นะทุกคนนะอันนี้เป็นแค่เบื้องหลังนะเขาอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะมากดู ยาซีนยาซีนดูยาซีน ยาซีนไปสแกนนะว่าจะแอบที่ไหนไปเดี๋ยวทำอะไร กำลังกำลังดู ดูใน Google Map อยู่ใช่ไหม ว่าที่ไหนแอบได้บ้าง
อะไร
รองเท้าอีโปรจากแบบฟ้า <laughs> คิกสปอร์ตนราธิวาสทุกคน พี่ชายนะรุ่นพี่เขาเปิดร้าน
มาเดี๋ยวรวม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 
จะส่งบอลรายการอะไรต่างๆถ้าอยากจะได้เสื้อทีมก็ลองติดต่อร้านได้คิกสปอร์ตทุกคน นี่คือเบื้องหลังของทีมมาเมนนี้นะทุกคนสุดยอดอะคือเราได้ดูว่ามืออาชีพเขาทำงานกันยังไงทุกคนดู
ปุ๊บมันก็เบิร์นมากับไฮไลท์นะไฮไลท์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 แล้วมันตามมาถึงอันนี้มันก็พูดปั๊มปั๊มปั๊มไปจึงจากนั้นตัดมาเป็นมุมโดรนชุบแล้วมันจะอธิบายกติกาจากมุมโดรนกติกาเข้าใจง่ายๆแล้วก็ เตะเตะไอเตะลูกบอลลงหลุมใครเตะจำนวนน้อยที่สุดชนะโดยที่เรามีแขกรับเชิญปุ๊บจากนั้นเราเก็บภาพเป็นสุดของแต่ละคนป้อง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 เราเป็นหน้าแต่ละคนก็ได้ เห็นทั้งเจ็ดคนผู้เล่นโอเคพร้อมหนึ่งสองสามนี่คือมมมมอะไร
มมน
มมนฟกหนึ่งสอง ทำเพื่ออะไร
หนึ่งพันแปดละ
เขาเปิดคลิปเร็ว
เออเปิดคลิปอยู่เหรอ
เขาเปิดคลิปเร็ว
โอ
เขาช้าไงผมก็ไปไปพันครั้งแล้วเนี่ย
้ แต่ขิงโดยที่เรายังไม่ได้เริ่มตัดต่อใส่นี้ตอนจบคลิปเลยเป็นบลูเบอร์โอเคมมนฟกโอเคพร้อมหนึ่ง สอง สามนี่คือมมนฟกสสหรือ MyMateNate ฟุตกอล์ฟซีซั่นสอง
เย้
เออก็ดูก่อน
สุดยอดมากนะเราได้รู้แบบเฮ้ยการทำงานเขาทำอย่างนี้มีการแบบฝากถึงคนตัดบางๆเลยก็เหมือนเรานะเราก็มีฝากถึงคนตัดเหมือนกันนะเออคล้ายๆกันแต่ว่า ดูยังไงดูแบบโปรกว่าตรงที่ว่าแบบมีมุมโดรนมีทั้งนั้นคือคนที่เป็นยูทูบเบอร์เขาจะมีภาพในหัวอยู่แล้วเขารู้แล้วว่าคลิปจะออกมายังไงเขาก็จะให้คนตัดออกยังไงคือต้องฝากบอกตอนถ่ายนี่แหละใช่วิธีนี้เราก็ใช้อยู่เหมือนกันสุดยอดว่ะ
โอเคขออีกรอบหนึ่งรอบนี้คือไอ้ไม่ไม่ในฟุตกอล์ฟซีซั่นสองเลยก็ทุกคนเฮ้นี่คือมมนฟกสสหรือ MyMateNate ฟุตกอล์ฟซีซั่นสอง
โย่
โอเค ได้แล้วอันที่เป็นกติกาปั๊บปั๊บปั๊บจบพร้อมเล่นแล้วออกไหมภาพที่ทุกคน
ใช่
หนึ่งสองสาม
โอเคผมขอถอยตรงนี้หนึ่งสองสาม
โอเคถ่ายรูปเสร็จปุ๊บมันถ่ายวิดีโอ
มั่นใจไหมว่าเราชนะมั่นใจไหม คิดว่าความแม่นผมก็น่าจะโหดเอาเรื่องอยู่นะ
โอเคมามารวมกันอันนี้คือภาพนิ่งไม่ใช่วิดีโออะไรเลยเพื่อลงโซเชียลเพื่อลงเล่นโพสต์กัน
โอเคครับหนึ่ง สองสาม อีกรูปครับหนึ่งสองสาม
โอ้พี่เดี๋ยวเนี่ยผมแอคอยู่ ผมแอคอยู่
โอเคครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคครับ
โอเค มา
เริ่มเลย
พร้อม จุดเริ่มจุดเริ่มอยู่บนเนินนี้ไหม
แต่ถ้าเกิดกล้องไหนที่คัดไปก่อนก็บอกเพื่อนแล้วก็ได้คัด
ใช่
กดใหม่
มีปัญหาอะไรก็ยกมือ
อ่าใครใครขับเมื่อไหร่ก็แจ้งอีกสองคน
ไม่หลุมหลุมอยู่ไหนนะครับ
ลุมลุมลุมนู่นเลย
ไอ้ที่สีขาว
เห็นเห็นเห็นธง
ธงสีน้ำเงิน
ใช่ที่มันมีไอ้สีเขียวเข้ม
ครับครับ
ใช่
นู่นน่ะยาซีนน่ะธงอยู่นู่นเห็นไหมน่ะคนอยู่อยู่
<laughs> ยาซีนเล็งฝั่งนู้นเดี๋ยว โดนหลอก
พร้อมมา
ตัดแว่นนะเราอ่ะ
เรียบร้อย
ไม่เห็นจริงเหรอเรียบร้อย
เรียบร้อยมองไม่เห็นธงได้ไงวะ
นี่เราจะเตะลุมแรกยังไม่เห็นธงจริงๆใช่ไหม
ได้ละธง
สีแดงนั่นเหรอ
สี
ซ้ายไหม
แล้วมันคือธง
สีน้ำเงิน
น้ำเงินตรงไหนวะ
ธงธงเดียว
เดี๋ยวพี่พี่เตะก่อนเดี๋ยวผมเห็น
ทั้งหมดคือต้นไม้กับหญ้าแต่มันมีแค่อันหนึ่งที่ผิดธรรมชาติ
อ๋ออันนู้นนั่นหน้านู่นเหรอ
ตัดแว่น ต้องไปตัดแว่นแล้วยาซีน
มาสำคัญที่สุดไม่ต้องโค้งไปซ้ายขวาตรงอย่างเดียวก็พอครับ โอเค
นู่นแหละไปนู่นแหละ
บอลลงโทษแรก บอลยังยืด
เลยเหรอ
บอลยังยืดนะครับ
เคยดูไหมเคยดูไหม
ไม่เคยดูครับ
เคยดูไหม
ทำตัวอย่างให้ดูได้ไหมครับ
อ๋อทำได้
บอลลูกห้าบาทสิบบาทไม่ใช่
จบรอบแรกแล้วทุกคน คือยาซีนยิงเข้าก่อนคนแรกก็จริงแต่มันไม่ใช่ผู้ชนะนะคือผู้ชนะคนที่ยิงน้อยที่สุดนะทุกคน ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองยิงไปกี่ครั้งที่แรกคิดว่าจะชนะแล้วนะขอบคุณมากครับ นึกว่าจะชนะแล้วแต่เหมือนจะแพ้ แต่คงไม่ใช่คนสุดท้ายแหละเพราะว่าหลังๆผมเตะหลายครั้งมากเลยไม่กว่าจะเข้า เหนื่อยมันร้อนนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมีอีกรอบหนึ่ง
ที่เงียบๆเพราะว่าเริ่มเหนื่อย
สนุกนะสนุกนะเขาถ่ายกันสนุกมาก เสร็จแล้วเกมหนึ่งเหลืออีกเกมหนึ่งมันสองเกม เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน location ต่อทุกคนโอเคเจอกันเกมที่สองแล้วทุกคนพี่เนทย้ายมาอีกที่หนึ่งนะฮะสนามนี้เนี่ยเน้นตรงให้มันมีน้ำเพราะว่าถ้าบอลตกน้ำเนี่ยก็ต้องตกต้องต้องลงไปเอาอ่ะใช่ก็เลย เปลี่ยนอีกที่หนึ่งนะ
เอาเอาครับเอาครับ
โอ้อีกแล้วเหรอ <laughs> ลงโทษ
ภูมิพร้อมมาพร้อมได้ โอเคมายาซินทิ้งเลยลุมสองเดี๋ยวผมเริ่มก่อนคนคนแรก
เดี๋ยวจะสอนเด็กๆก่อนว่าวิธีการเตะของจริงเป็นยังไง
นี่แหละลูกที่สองนะ
แบบไหนเอาแบบ
ถึงเลยทีเดียว
ถึงเลย
หยอกหยอกเอา
ไม่
จอจอปากลุมก่อนหรือแทงไปเลย
แทงเลยเอางี้
แทงเลย
มีเดี๋ยว
ให้ใกล้หลุมให้ใกล้หลุม
มี มีเล่นกันก่อนเลยไหมใครถึงคนสุดท้ายกากต้องเอาหัวต้องต้องเอาหัวแทงดิน
ได้หมด
เอานะ
แต่
เหมือนทหารนะ
คำถามผมคือจะให้จอจอที่ปากก่อนหรือแทงไปเลย
แทงเลย
สะดือเลยสะดือเลย
นี่เลยนี่เลย
สะดือเลย
ทุกคนถอยอ้นอยู่ข้างหลังเลย
โออินวันไปโชว์
ข้ามไป เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไม่โกงโกงโกง
โกงอะไร
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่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 
เมื่อกี้โดนก่อกวน
เมื่อกี้โดนโกงเมื่อกี้โดนโกงเมื่อกี้โดนโกงเอาใหม่
เก็บบอลให้เก็บบอลให้
ไม่ไม่
ไม่เมื่อกี้พูดเองว่าโกงโกงโกง
คุณพูดเอง
คุณพูดเองนะ
เก็บมาเก็บมาเลยเก็บมาเลย
ยาซีนมันต้องเอาใหม่ยาซีนเคยเตะบอลไหมเวลาเวลาบอลเข้ามาในสนามสองลูกอ่ะมันมันต้องหยุดแล้วเริ่มเล่นใหม่
ใช่
เอ็มแบงค์บอกเริ่มตรงนี้ไม่ใช่เริ่มตรงนั้น
อ๋อนี่ไงตรงนี้มันเป็นจุดตีพอดี
อ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่โดนโกงมันผิดจุดไงเมื่อกี้อ่ะผิดจุดมันต้องเริ่มตรงนี้
เออใช่
เฮ้ย
ตกน้ำตกน้ำ
เฮ้ย
ตกน้ำตกน้ำ
น้ำ
เอาขึ้นมาได้ไหม
ไม่ได้กูต้อง
ลงไปเตะ
ลงไปเตะ
ไม่ดีเลย
อ้าว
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 จมหอม เตะไม่ดีเลย
เราต้องใช้ที่เรามีนิดนึง <laughs> ผมเนี่ยวิเคราะห์แล้วนะครั้งแรกนะผมจะเตะเบาๆก่อน อย่าบอกว่าตกน้ำนะ
ไหลแรงด้วย
อย่าบอกว่าตกน้ำนะ โอเคโอเคกำลังดีกำลังดีนี่เห็นไหมตัวอย่างพี่แค่นี้เองพี่ สามคนไงเตะไปแบบนั้นกี้ผมว่าไม่น่าผ่าน ตกน้ำแน่นอนพี่
ไม่ตก ไม่ตก ไม่ตก
นั่นโอ้โหอยู่กลาง
ไม่กลางน้ำเลย
ลงไปเก็บดอกบัว
กูยังลึกเลยพี่ว่ายน้ำเป็นเปล่า ว่ายเป็นแต่โคตรลึกเลย โอ้โห
โอ้ยแค่นี้เองพี่สบายมาก มันมันมันเป็นมันเป็นมันเป็นโคลนดูดไหมพี่
ดู ตอนนี้เราแหวกข้างล่างอยู่แล้ว
ให้ดู ลงไปครึ่งตัว
โอ้โห
เฮ้ยบอลยังไม่ถึง บอลยังไม่ถึง
เฮ้ยถึงก็
ยิ่งไกลกว่าเดิม <laughs> กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ไอ้บอลบอลเป็นพี่ไม่จะไปต่อนะเว้ย
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเนี่ยคนข้อมือไม่แข็ง
<laughs>
คนข้อมือแข็ง
โอเคทุกคนประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวไว้เราดูคลิปในช่อง MyMateNate นะฮะเบื้องหลังก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมถ่ายก่อนร้อนมากตอนนี้
เสร็จไปแล้วสำหรับฟุตกอล์ฟซีซั่นสองดีใจด้วยกับผู้ชนะ แล้วก็ขึ้นภาพขึ้นภาพขึ้นภาพ
อะไรไม่เกี่ยว
แล้วอย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้ทีม Online All Star นะครับ ยาซีนฟีสเน็ตกับโค้ชนายและมาเชียร์ทุกทีมใน Idol League และขอบคุณ Killian Golf Club เราจะเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ โอเคป้าไปกินข้าว
จบแล้วนะฮะสำหรับคลิปแรกเหนื่อยมากทุกคนอากาศร้อนมากถ่ายประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงได้ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปพักกินข้าวกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายต่อช่วงบ่ายจะเป็นซ่อนแอบ
เดี๋ยวเราเพิ่ม เพิ่มยาซินกับฟิสในกลุ่มอ่าผมนายลองไปดู นักแสดง
ต่อไปเราจะเล่นเกมซ่อนแอบนะทุกคนใช่เมื่อกี้ก็จะมีการกินข้าวใช่ปะแล้วก็ระหว่างกินข้าวแล้วก็นั่งกินกับพี่เนียกับทีมงานก็ได้พูดคุยกันสนุกมากนะพูดคุยไปเรื่อยแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายตลอดนะเพราะว่าเกรงใจบางทีเราคุยกันก็ ให้เป็นเวลาส่วนตัวอะไรวันนี้เขาไม่ได้ถ่ายนะแต่ว่าแต่ว่าดีมากนะแบบ นั่งคุยกันสนุกสนานนะแล้วก็มีการวางแผนเรื่องเกมซ่อนแอบด้วยว่าเราจะเล่นยังไงกติกายังไง เออสนุกสนุกคือเขาเล่นจริงจังคือเขาไม่ได้เตรียมนะไม่ได้เตรียมว่าเฮ้ยต้องหาให้เจอนะให้ไปแอบที่นี่นะ คือไม่ได้เตรียมจริงๆคือเล่นแบบเรียวๆอ่ะแบบเล่นแบบจริงๆทุกคนนะอันนี้คือใกล้จะเริ่มแล้วทุกคนใช่ก็มาดูกันนะว่าผมจะแอบได้เก่งหรือเปล่าเพื่อนๆคิดว่าผมจะแอบเก่งปะคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคิดว่าผมโดนจับได้คนที่เท่าไหร่คอมเมนต์มา แล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์คลิปนี้กระทืบไลค์ให้ครบ ห้าพัน ไลค์ผมขอได้ปะผมไม่เคยได้ ห้าพัน ไลค์เลยนะใน YouTube นะถ้าเป็นใน Facebook อะผมได้บ่อยอยู่แล้วแต่ใน YouTube อะไม่เคยได้เลย ห้าพัน ไลค์ช่วยกันหน่อยกระทืบไลค์
ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
นักเตะทีมใหม่ทีมอาร์ติสนะทุกคน ยาซีนะเราขายไปเพราะว่ารู้สึกว่าไม่จำเป็น
ใช่กองกลางอันนี้ไม่ต้องการ
ไม่ต้องการนะ กำลังจะได้เล่นซ่อนแอบกับพี่เนทนะทุกคน สุดยอดมากตื่นเต้นปกติเราแบบเป็นคนดูไงในช่องเขาอะแต่วันนี้เราได้มาร่วมเล่นด้วยทุกคน
สุดหล่อ สวัสดีครับโค้ช
นี่ครับ
นี่
ผมย้ายทีมแล้วครับ
เน่
โค้ชรู้สึกยังไงครับถ้ากองหลังสองคนนี้ย้ายทีมไปแบบนี้ครับ
ดีใจดีใจใช่ไหมโค้ชดีใจ
ทรยศโค้ชทรยศ
แล้วแล้วคุณล่ะแล้วคุณล่ะนี่คุณก็คุณก็ย้ายเหมือนกัน
ไหนไหนไหน
ยาซินย้ายทีมแล้วนะ
แค่เดี๋ยวถ่ายง่ายก่อนโค้ชคิดถึงคิดถึง มามาสอนพี่เนตจับบอล จับหลวมผมมาหาหญ้าสวยๆมาแปรบอล
วางสาย
เฮ้ยวางเลยเราไม่มีมารยาทอยู่แล้ว
GoPro โอเคมาแยกแยก GoPro แยกย้ายแล้วให้ทุกคนยืนตรงนี้นะแล้วดูนิดนึงขอบเขตข้างหน้าเห็นถนนไหมฝั่งนู้นก็คือไปถึงโค้งได้แต่ห้ามเลยโค้งถ้าไปถนนนั้นก็คือตรงไปยาวแต่พอมันเลี้ยวซ้ายห้ามห้ามเลี้ยวซ้าย อันนี้ห้ามเลยไอ้ดินข้างหลังเทนท์อย่าเลยนะและอันนี้ที่จอดรถถึงตึกนั้น อย่าเข้าไปในตึกนั้นที่มันอุปกรณ์ของเขาห้ามเลยตึกนั้น
มีชื่อเลยนะ มืออาชีพมืออาชีพมาทำกันอย่างนี้ถ้าเป็นของเรานี่คือแบบ แล้วแต่
หาเอง
เข้าไปดูไฟเอง
คนตัดต่อหาเอง
ให้คนตัดต่อบนหัวแต่นี่คือเขามีชัดเจน
คือไม่ต้องถ่ายยาวหนึ่งชั่วโมง
ได้
คือจะพูดอะไรปุ๊บถ่ายพูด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 แล้วก็คัด ได้ได้โอเคนี่คือพากย์เสียงวันนี้เราเล่นซ่อนแอบที่สนามกอล์ฟไอ้ซ่อนแอบพรางตัวมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคนแอบผมหาคนเดียวมีหนึ่งชั่วโมงพร้อมแล้วแล้วเริ่มปุ๊บจากนั้นผมจะนับหนึ่ง สอง สามทุกคนกด GoPro Record แล้วก็แยกออกได้แบงค์ชุดมันอยู่ไหน
อยู่นู่น
โอเค เพราะฉะนั้น
ทีนี้จะเปลี่ยนไปไหน
ผมจะเข้าไปในนี้แต่ผมจะไม่ได้มองนอกหน้าต่างผมอยู่ในห้องห้องเย็นแต่ผมไม่มองข้างนอก
เดี๋ยวขอนะทิ้งเสียงครับ
เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวเพิ่งไปโอเคปิ๊บ
โอเคพร้อม
พร้อม
โอเคหนึ่ง สอง สาม สามสองหนึ่งเริ่มไปเขามียี่สิบนาทีจะแอบเดี๋ยวเราต้องไปรอ
ไปเลยไปเลย
ผมว่าถ้าผมใส่ตัวนี้นะเขาน่าจะไม่เห็นเราไปนอนกลางสนามหญ้าเลยทุกคน หรือเปล่าวะ พี่ครับอันนี้คือชุดที่ถ่ายประจำไหมครับพี่พี่เน็ตเห็นชุดนี้เขาน่าจะรู้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันรู้ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมครับเขาไม่เคยเห็นชุดนี้หรอครับ
ไม่เคยครั้งเดียว
โอเคงั้นผมใส่รปภแล้วกัน มันจะเป็นรปภวันนี้แหละทุกคน อ้าวแล้วเสื้อรปภหายไปไหนวะ
ไม่บอกว่ะ ไม่บอกว่ะ
บางเสื้อไหนข้างนอกข้างในใช่ไหม
ไหน
อุ้ยแต่งตัวเป็นยามไง
อันนี้สมจริงกว่าเนี่ย
อุ้ยพี่เนียนมากเลยอะ
พี่เนน่าจะเห็นแล้วทุกคน ไม่ได้สงสัย
ผมเห็นหน้าแล้วไอ้ยาซิน เห็นแล้ว ออกมาดิ เห็นชัดเจนแล้วไอ้ยาซิน นั่นแหละ เห็นไหม บอกแล้ว
พี่เห็นได้ไงอ่ะ
นี่แหละเห็นหัวโผล่ออกมาเมื่อกี้วันนี้เราจอด
โอ้ นี่เดินไม่ได้
เอาไปไป
ดึงไปก่อนดิ
เราเหลือสองคนสุดท้าย
พี่ช่วยดึงหน่อย
เขาทวงเวลา
โอ้ อะไรวะเนี่ยดูดิเขาบริการกับแขกรับเชิญอ่ะโอ้ยตายแล้วผมเอาหัวโผล่มานิดนึงเขาจอดตรงนี้เลยแล้วผมอยากจะถ่ายคลิปให้ไง
เฮ้ย เฮ้ย
ทีทำไมอ่ะซิน
ทีนี้เขาให้รปภขับรถเหรอลาดตระเวนเหรอ
บอกแล้วผมขับรถเป็นแค่ไม่อยากขับ
เออ
ยาซิน รู้ตัวยังว่าโดนเจอคนแรก
จริงเหรอ
แต่แค่เขาปล่อยให้ยาซินอยู่ในน้ำ
จริงเหรอ
จริง เขาบอก
เลี้ยงเขาเลี้ยง
เขาเลี้ยง
ว่าผมอาบฟรีเลย
จริงเขาเลี้ยงเขาบอกว่าเห็นตั้งแต่แรกแล้วผมก็เหมือนกันเขาว่าเห็นตั้งแต่แรกแต่เขาเลี้ยง
เอาง่ายๆคือผมคิดว่าผมได้เขาใช่ไหมเขาได้ผม
ใช่ ผมก็เหมือนเขาก็เลี้ยงผมเหมือนกันแต่ผมก็แค่อยู่ในร้านอาหารเข้าใจป่ะแต่บางคนมันอยู่ในน้ำไง <laughs> โดนโดนเน็ตเล่นแล้ว นึกว่าเน็ตบอกเมื่อกี้เน็ตไม่บอกเหรอ ในคลิปโม้ไว้เยอะอะไปดูคลิปอะเน็ตเขาเห็นเขารู้ทันหมดแล้ว โดนแล้ว เฮ้ยสนุกมากทุกคนนะจริงๆต้องต้องไปฝึกก่อน
รอบหน้ามาอีก ไปครับ
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวครับให้ไปไหน
โอเค
ไอเรานึกว่าเขานึกว่านึกว่ารอดแล้วนะแต่เราก็เลยแบบ โม้ไว้เยอะในในคลิปอะที่ไหนได้
เนี่ย ไอ้ต้นไม้สีสีแดงๆเนี่ย เนี่ยอยู่แถวๆเนี้ย
อยู่คนไหน พี่นี่พี่นี่พี่นี่ขับผ่านไปแล้ว
อ่าเนี่ย
คนไหนคนไหนคนไหนยังไม่โดนจับได้นะ
ถ้าตอนเขาเข้านะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ แถวๆนี้แหละคนไหนครับ
ใช่ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมอันนี้
ดูดู
ไม่รู้ หายละโทษทีโอเคขอบคุณมากครับพี่อ้าวจะหมดแล้วพร้อมขึ้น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 ไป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 
เขาถามกี่คนครับเมื่อกี้ เขาถามให้ดูรูปใช่ไหมครับ น่าจะอีกสองคนมั้งคิดว่านะ
เพราะว่ามีคนส่งหรือเปล่า
ไม่มี หัวยาซีนขึ้นมาจังหวะเขาเลี้ยวรถพอดี
ยาซิน ถ้าเกิดพูดเหมือนคนรู้จักกันมานานนะคือยาซินแอบโง่มาก
แอบโง่เหรอ ไอ้นี่ยังเบายังน้อยยังน้อย
ยาซินบอกว่าน้ำสกปรกถ้าน้ำสะอาดเมื่อกี้
น้ำมันสกปรกผมดำแล้ว
น้ำไม่สกปรก เออ
ถ้าน้ำสะอาดยาซินดำเป็นชั่วโมงเลยอะ
โอ้ยสองชั่วโมงก็ไม่ขึ้น
<laughs> เรียบร้อยนะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ฮะทุกคน ยังโม้ไม่หยุดอีกยาซีโม้จริงแต่ว่าสนุกนะเป็นสีสันนะทุกคนนะ งานโม้ของเขาฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยคลายเครียดดีนะไม่ใช่โม้แล้วแบบรู้สึกว่ามันไส้อะไรเงี้ยแล้วแต่คนจะมองแต่ส่วนตัวผมผมมองว่าสีสันเพื่อความสนุกสนานเฮฮานะทุกคน ใช่ก็ตอนนี้เราเสร็จแล้วทุกคนก็น่าจะกลับบ้านแล้วทุกคนกลับกรุงเทพก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันประมาณนี้คลิปนี้บ๊ายบายครับ